สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ถือว่าอ่าสัปดาห์นี้ ข่าวข่าวของแวดวงหมอลำถือว่าร้อนแรงอีหลี
ค่ะ
อ่ามื้อนี้เฮามาสรุปข่าวเด่นซะไป
ค่ะ
ในรอบสัปดาห์เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าเริ่มต้นที่อ่าข่าวสีชมพูว่าจังซั่นซะ
เรียกได้ว่าอาทิตย์นี้สำหรับอาทิตย์นี้
อ่า
ครบทุกรสสำหรับวงการหมอลำพ่อใหญ่นะคะ
อืม
เริ่มจากข่าวดีก่อนพี่น้องถือว่าเป็นข่าวมงคลเนาะพี่น้องเนาะกับคู่รักแอนอรดีและกะพี่บอยศิริชัยนะคะ ซึ่ง ล่าสุดนี่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะคะ แฟนคลับก็เรียกว่าหัวใจเบ่งบานเป็นสีชมพูเต็มๆเลยล่ะสำหรับแฟนคลับของแอนอรดีและกะบอยศิริชัย วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้พี่น้องเพิ่นสิได้มีการจัดงานพิธีมงคลสมรสนะคะเปลี่ยนจากงานหมั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ตอนแรกเพิ่นบอกว่ามั่นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนแล้วก็แต่งต้นปี หกเจ็ด นะคะแต่ว่าเพิ่นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเป็นงานแต่งพี่น้องจัดงานแต่งเลย ยี่สิบเก้า เมษายนที่หอประชุมกาญจนาภิเษกมขมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นแหละพี่น้องจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าสาวแอนอรดีนะคะหลังจากที่มีการเผยรูปแบบการ์ดออกมานะคะหลายคนก็อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกพ่อใหญ่นะคะเพราะว่าการ์ดนี่เพิ่นงามการ์ดงามอีหลีนะคะหลายคนก็
อืม
อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งแอนอรดีและกะบอยศิริชัยเพิ่นก็มีการร่อนการ์ดนะคะเชิญผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเข้าร่วมงานแต่งนะคะพร้อมกันนั้นเพิ่นก็มีการให้ลงทะเบียนให้แฟนคลับตัวยงนะคะได้เข้าร่วมงานแต่งในเทื่อนี้นำนะคะซึ่งหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอพ่อใหญ่ว่าลูกเจ้าสาวและก็ลูกของเจ้าบ่าวสิออกมาสวยงามขนาดใด
อืม อืม
นะคะถือว่าเป็นกิ่งทองใบหยกเนาะพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
สำหรับแอนอรดีและก็บอยศิริชัย
แม่นแล้วอ่า ถือว่า จาก
ค่ะ
งานหมั้นกลายมาเป็นงานแต่ง
ค่ะ
อ่าสำหรับทั้งคู่ตอนแรกเพิ่นว่าสิหมั้นยี่สิบเก้านี่แหละพี่น้องแล้วไปแต่งเอาต้นปี
ค่ะ
อ่าหกเจ็ด
หกเจ็ด ค่ะ
อ่าแต่ว่าอ่าด้วยเหตุผลเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ทนแรงลบเร้าจาก เอฟ ซี แฟนคลับเอาไว้ก็เลยเลื่อนงานแต่ง
ค่ะ
งานหมั้นนี่มาเป็นงานแต่งเลย
ค่ะ
แล้วข่าวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะถือว่าร้อนแรงอยู่ในโลกโซเชียลในตอนนี้เลยนั่นก็คือกรณีนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
น้องก้อยชาลินีพี่น้องหลังจากที่มีข่าว
ค่ะ
ถือว่าทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube เปิดไปใส่กับพ่อในตอนนี้
ค่ะ
กรณีที่ สืบเนื่องมาจากวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ทางวงสาวน้อยเพชรแพงได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
อ่า แล้วนางเอกประจำทีมงานบ่ได้ขึ้นทำการแสดง
ค่ะ
หลายๆคน ก็สงสัยเพราะว่าหยังเพราะว่า ทางวงติดต่อน้องก้อยไม่ได้แล้วน้องก้อยก็ไม่ได้ติดต่อมา
ค่ะ ค่ะ
อืมหลายๆคนก็ออกมาเว้าว่า เออ หรือว่าน้องสิลง
ค่ะ
อืม หรือว่าจังใด หรือว่าป่วย
ค่ะ
อืม
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่นางเอกก้อยเพิ่นบ่ได้ไปขึ้นทำการแสดงล่าสุดเมื่อคืนนี่พี่น้องนางเอกก้อยชาลินีนะคะเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นพ่อใหญ่นะคะเพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้องนะคะหนูขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและก็หวังดีกับหนูมาโดยตลอดหนูต้องขอโทษทุกท่านด้วยที่เห็นให้เป็นห่วงตอนนี้นะคะหนูขอใส่เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อดูแลสุขภาพของเจ้าของ หนูต้องขอขอบคุณผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างมากที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรและก็ดูแลหนูมาโดยตลอด ส่วนประเด็นเรื่องการลงจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูได้แสดงเจตนารมณ์กับผู้บริหารวงแล้วในเบื้องต้นนะคะซึ่งหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมหนูก็สิแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกเทื่อนึง ท้ายนี้นะคะหนูขอขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับที่ฮักหนูที่เอ็นดูหนูและก็ support หนูมาโดยตลอด ขอบคุณพลังบวกจากเพื่อนศิลปินจากแฟนคลับหมอลำหลายๆคณะ ทุกๆท่านที่มอบให้หนูขอบคุณจากหัวใจ ก้อยชาลินีโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
นั่นก็แสดงว่าเจตนารมณ์ของนางเอกก้อยเป็นที่แน่ชัดแล้วพี่น้องนะคะว่าเพิ่นเบื้องต้นนะคะก็คือต้องการลงจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
นะคะ
อืม แล้วอ่าเรื่องเล่านี่คาดว่าน่าสิมีการออกมาแถลง
ค่ะ
อ่าร่วมกันระหว่างน้องก้อยเองก็ดีแล้วก็ผู้บริหาร
ค่ะ
อ่าบอสโจยมนินทร์นามวงศา
ค่ะ
ใน น่าสิบ่มื้อนี้กับมื้ออื่น
ค่ะ
เออ
ซึ่งแว่วๆพ่อใหญ่นะคะอ่าแว่วๆว่าบอสโจเพิ่นสิได้มีการออกมาแถลงมื้อนี้ล่ะ
อืม
ว่าว่าสิจังใดนะคะก็คือบทสรุปน่าสิออกมาภายในมื้อนี้ล่ะสำหรับแฟนคลับก็รอเบิ่งนะคะมื้อนี้น่าสิมีคำตอบ
อืมอืม อืม เพราะว่าหลายๆคนก็ติดตาม
ค่ะ
อ่ารอลุ้นรอลุ้นบางคนก็ว่าเข้าไปไส
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งแล้วอ่าสรุปจังใดสรุปจังใด
ค่ะ
ต้องรอเพิ่นออกมายืนยันอีหลี
ค่ะ
อ่าบางคนก็ว่าแว่วๆว่าลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บัดว่า
ค่ะ
เออเอามื้อนี้ชัดเจนที่สุดนั่นล่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วข่าวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้
ค่ะเรียกว่าส่งกำลังใจให้คณะหมอลำพ่อใหญ่
อืม อืม
ช่วงนี้มันเป็นอีหยังที่ว่าพายุเนาะพ่อใหญ่เนาะเป็นช่วงพายุ
อืม ฤดูร้อน
ฤดูร้อน
อืม
ซึ่งหมอลำหลายๆคณะกับนี่ล่ะพี่น้องเป็นตาเห็นใจเพิ่นอยู่เด้เวลาออกไปทำการแสดงตั้งเวทีแล้วก็บ่ได้ทำการแสดงเจอกับพายุฝนฟ้าจังซี่แหมพี่น้อง
อืม อืม แม่น
ล่าสุดเมื่อคืนนะคะถือได้ว่าเป็น หมอลำระเบียบวาทศิลป์อมตอีหยังพ่อใหญ่
อืม
หมอลำระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอพ่อเปียนี่ล่ะเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่ อ่าบริษัทอ่าบริษัทไทยบ้านทีวีพี่น้อง
อืม
ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลป่าคาดอำเภอป่าคาดจังหวัดบึงกาฬนะคะ ทีมงานตั้งเวทีเสร็จระบบเรียบร้อยเตรียมการแสดงในค่ำคืนที่ผ่านมา เกิดมีพายุละกะ ลมฝนพอไง
อืม
อ่าลมกระโชกกระโชกแรงนะคะพัดเวที พังพี่น้องนะคะ
พังยับเลยพี่น้อง
พังยับเลย
อืม
เฮ็ดให้ทีมงานนี่ต้องยุติการแสดงในค่ำคืนที่ผ่านมานะคะซึ่งทางหมอลำระเบียบวาทศิลป์นี่เพิ่นก็กราบขออภัยพี่น้องที่ตั้งตารอชมนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับหมอลำระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอพ่อเปียและก็บุคลากรของระเบียบวาทศิลป์สู่ผู้สุคน
อืม อืม แมน
ซึ่งหลายๆคนศิลปินเมื่อคืนนี่เพิ่นพากันออกมาโพสต์เนาะบ่ว่าสิเป็นเอ็มออนนะคะ
อืม อืม
อ่าเอ็มออนนี่เพิ่นก็ออกมาโพสต์อันข่อยสั้นข่อยย่านจังซี่แหมแต่ว่าเบิ่งเบิ่งจากคลิปเมื่อคืนพี่น้องพ่อใหญ่เป็นตาย่านอีหลีลมนี่โอ้ยลมแห้งพัดเอาสิ่งสุอย่างเลย
อืม อืม อืม
เห็นแล้วก็ส่งกำลังใจให้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน อ่าซึ่งอ่าบรรดาศิลปินอ่าหลากหลายวงโดยเฉพาะแวดวงหมอลำ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ออกมาให้กำลังใจพ่อเอะกันอย่างล้นหลามบ่ว่าสิเป็นอ่าบอสโจยมนินทร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
บอยศิริชัยกระซ้ำเป็นลูกเป็นเต้า
ค่ะ
จังซี่เนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกหลากหลายวงปฐมบันเทิงศิลป์จังซี่
ประถมบันเทิงศิลป์ค่ะค่ะ
ทุกวงนั่นล่ะอืมเพราะว่าหัวอกเดียวกัน
พอเอเพิ่น แมนพอเอเพิ่นออกมาเพิ่นบอกว่า
อืม
เหตุการณ์แบบนี้ขอสาธุเลยอย่าให้เกิดขึ้นกับหมอลำวงใด
อืม
พุ่นเด้
เสียหายหลายอีหลี
เพิ่น เสียหายหลายเพิ่นบ่อยากให้เกิดบ่ว่าสิกับหมอลำวงใดก็ตามเพิ่นบ่อยากให้เกิดขึ้นพอเอเพิ่นออกมาโพสต์เมื่อคืนพ่อใหญ่เห็นแล้วก็นี่ล่ะ
อืม อืม อืม
เรียกว่าเป็นพอเป็นพออีหลีสำหรับวงการหมอลำทางด้านของพ่อเอก็ได้
อืมแล้ววงระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นหมอลำวงใหญ่
ค่ะ
มีคิวงานแน่นเอียด
ค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เลยคอมเมนต์เข้ามาถามว่าสรุปแล้ว สิซ่อมทันบ่เพราะว่าเสียหายหลายขนาดนี้
ค่ะ
บางคนก็กังวลว่าอ่างานมื้อนี้มื้ออื่นไปนี่สิได้ทำการแสดงบ่
แล้วมื้อแลงนี่ระเบียบวาทศิลป์นี่เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ไสพ่อใหญ่
อ่า
มื้อแลงนี่นะคะวันที่มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกระเบียบวาทศิลป์แสดงที่บ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรวมเป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องนะคะ
อืม โอ้แสดงว่าทำการแสดงได้อยู่เด้อพี่น้องกันเพิ่นออกมาโพสต์จังซี่เนาะ
แล้ว ค่ะ อ่ามือมือมือแรกนี่เพิ่นสิทำการแสดงได้อยู่
เออ โอ้สุดยอดอีหลีเพราะว่าพ่อใหญ่เบิ่งจากหน้างานแล้วมื้อคืนนี่
ค่ะ ค่ะ
ใส่คำว่า พังยับอีหลี
ราบ ราบเป็นหน้ากลองเลยล่ะพี่น้อง
ลาบเป็นหน้ากองอีหลี
ค่ะ
คือว่า
คุณนะพี่น้อง
ถือถือว่าเก่งถือว่าเก่งอีหลีสำหรับพ่อเอะ เออ สรุปว่าทำการแสดงได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อแรกนี่
มือแรงค่ะ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ก็คือบ่มีการทำการแสดงเลยแสดงบ่ได้
จะ ค่ะสำหรับแฟนคลับของระเบียบวาทศิลป์นะคะผู้ใดอยู่แถวตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจได้นะคะ
อืม อืม
ซึ่งหลังจากเมื่อคืนนี่ศิลปินหลายๆคนเพิ่นก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืมแล้วข่าวต่อมาเนาะพี่น้องเนาะถือว่า
ค่ะ
เป็นขวัญใจ อ่าไว้ ไว้กาคนไปหาสูงไว้เลยก็ได้
ค่ะ
สวสวพี่น้อง
ค่ะ
นั่นก็คือเมื่อวานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทางแม่หน่อยและก็น้องอุ๋งอิง
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เพิ่นยกเสาเอกเสาโทตัว
โอ้ยกเสาเอกเสาโทพ่อโจเพิ่นก็ไป
เออ
ตั้งแต่พุ่นละเริ่มต้นงานจนว่าจบงานพุ่นละพอพ่อโจเพิ่นก็ได้ไปยกเสาเอกเสาโทซอยลูกซอยหลาน
แมน แมน
ให้คำให้คูณให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
อืม อืม
เรียกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์
อืม
อายุสิบหกปีพี่น้องสามารถสร้างบ้านอ่าราคาสองล้านแปดได้
อืม ถือว่าเป็นบ้านหลังแรงของนอกที่ว่ากันว่าได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง
ค่ะ ค่ะ จากความฮักความแพงจากแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเองนี่แหละพี่น้อง
แมน
นะคะถ้าบ่มีค่ะ
แล้ว มีคนโฟกัส
ว่า
ถ้ากลุ่มตัวเลขใดที่เกี่ยวกับอุ๋งอิง
ค่ะ
ว่ากันว่า สุดๆแล้ว
เป็นจังไดมีมีตัวเลขใดแน่พ่อใหญ่
เออ เมื่อวานนี้
ค่ะ
น้องได้ยกเสาเอกเสาโทเสาทั้งหมดสามสิบต้น
สรุปว่าสามสิบต้น
ยืนยันแล้ว
อ่า
ตอนแรกว่ายี่สิบเก้านับผิด
ค่ะ
เออสามสิบต้น
ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับจดไว้เลยน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เขียนใส่มือพอการใช้
ค่ะ
สองเก้าเด้อพี่น้องบ่ได้ใบหวยเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ มันก็เลยมันก็เลยสับสนว่าเมื่อวานสรุปว่ายี่สิบเก้าต้นหรือว่าสามสิบต้นแท้
อืม
ก็คือสรุปว่าเสาน่ะสามสิบต้นพี่น้องแต่ว่าเขียนใส่มือพอการใช้น่ะสองเก้า
อืม อืม
นะคะ
นั่นละ
ค่ะ
อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีกับน้องอิหลีนั่นก็คือผลโหวตของอ่า ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
ได้ทำแบบสำรวจอ่าโดยการให้อ่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละพี่น้องเขาไปโหวตร่วมกันโหวตว่าอ่า มักศิลปินหมอลำผู้ใดเออจังสี่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งผลโหวต ก็ว่ากันว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน้ำโดงแบบน้ำโดงเลยพี่น้อง
ค่ะ
ได้ หกสิบหกจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเต็มร้อยซึ่งว่ากันว่าครั้งนี้มีหลากหลายศิลปิน จากหลากหลายวงส่งเข้ามา
ค่ะ
น้อง มาอันดับหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ต้องบอกไปก่อนนี่ก็คือผลโหวตนั่นละก็
ค่ะ
ก็แค่ผลโหวตเออถ้าผู้ใดฮักมักศิลปินผู้ใดก็เข้าไปโหวตให้ผู้นั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาก็ว่ากันว่าจังสั้น เออ แล้ว สำหรับข่าวในมื้อนี้เนาะล่ะเนาะก็ถือว่า
ค่ะ
สี่ข่าวเด่น
ค่ะ
ที่เป็นกระแสฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้ โอ้ยลืมฝากไว้น้ำเด้อพี่น้อง
ฝากหยังอีก
หนึ่งเข่าให้พอแน่
ก้อนหนึ่งขอให้พอแน่
สิปล่อยซิงเกิลวันที่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด เมษายนนี้
ค่ะ
น่าสิเวลาเก่าสามโมงเช้าเก้านาฬิกา
ค่ะ
ทางช่องเดียว YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านั่นล่ะเอาว่ากันว่าสิใส่เสียงนี่ล่ะมื้อนี้สองมื้อนี่ล่ะเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ